เอาข่าวพี่เปิ้ลนาครนะคะ
ใช่เขาบอกว่าเพิ่งเพิ่งพี่เปิ้ลเพิ่งมารายการของเราเมื่อประมาณวันจันทร์ที่แล้วถูกไหมฮะแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของการที่บริษัทของพี่เปิ้ลอยู่ดีๆเนี่ยมีใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาในบริษัทมาบุกออฟฟิศนะฮะบริษัทมาดามกัสกาคุณของพี่จูนเขาเนี่ยที่แถวๆ
ใช่ ค่ะ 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 อ่ะ ค่ะ ที่ย่านสุขาภิบาลห้า
ถูกต้องเลย
ถือมีดเข้าไปที่บริษัทเลย
ถูก
นะ แล้วก็เมื่อวานพี่เปิ้ลนาครก็ได้มากับพี่จูนได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เผชิญหน้าคู่กรณี
ค่ะ
และในการเผชิญหน้าคู่กรณีเนี่ยได้มีการไลฟ์สดในการไกล่เกลี่ยตลอด
โอ้โห
นะคะ ซึ่งตอนแรกจริงๆวันนี้เราจะวิดีโอคอลพี่เปิ้ลแต่พี่เปิ้ลไม่สะดวก
พี่เปิ้ลเขาบอกว่าอยากให้เรื่องจบ
ใช่อยากให้เรื่องจืบ
อ ม
แล้วก็ก็กลายเป็นว่าทางฝ่ายคู่กรณีเองเนี่ยก็ยอมรับผิดนะคะว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยได้ถืออาวุธเข้าไปจริงๆนะคะซึ่งปกติเนี่ยเขาจะนั่งดื่มสุรากับเพื่อนๆที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านเป็นประจำ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของพี่เปิ้ล
อ่า
บริษัทพี่เปิ้ลนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพนักงานของพี่เปิ้ลน่ะเขากำลังจะรอปิดไฟ
ค่ะ
แล้วก็ปิดไฟปิดออฟฟิศเรียบร้อย
ปิดออฟฟิศ
เขาให้ลูกเขาอะไปนั่งรอในรถ
อืม
แล้วพอนั่งรอในรถมันก็ต้องเป็นเปิดไฟไง
ค่ะ
ไฟก็ไปสาดส่องบ้านเขาอ่า
ไปแยงตาเขาเนาะ
เรื่องราวมันเป็นเรื่องราวแบบเล็กๆน้อยๆ
หุ่นเล็กน้อยจริงๆแล้วว่าเราปัจจุบันเนี้ยเนาะเราเราก็เข้าใจแหละว่าคนเราเครียดอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องงานเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
เนาะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องใจเย็นๆแต่ละอย่างแต่คือนิดๆหน่อยๆอะไรกระทบกระทั่งกันก็ต้องให้อภัยกันเนาะ
ใช่ ซึ่งทางคู่กรณีเองนะคะ ตอนนี้ก็เข้าใจสถานการณ์ แล้วก็สำนึกผิด แล้วก็ได้มีการขอโทษกันแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะโทษใคร
ค่ะ
แล้วก็ให้อภัยต่อคู่กรณี แล้วก็ไม่มีการเอาเรื่องกันอีกนะคะอ่า
อ่ะอยู่ใกล้กันด้วยอ่ะก็ต้องใจเย็นๆกันนะคะ
ใช่นะคะ ก็อย่างที่อย่างที่ตัวเองบอกแหละว่าจริงๆตอนนี้หลายๆคนก็เครียดอยู่บ้าน
ถูก
แค่อยู่บ้านก็เครียดแล้วเนอะบางคนตกงาน
ใช่
บางคนถูกลดเงินเดือนอีก
โอ้โห
นะ ตอนนี้เวลาที่จะคุยหรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ใช้สติให้มากๆนะคะ
ค่ะค่ะต้องขอขอบคุณนะคะข่าวจากสนุก ดอท คอม ด้วยค่ะ
อ่าค่ะ มาถึงแขกรับเชิญของเราต้องบอก
ดูคุยแซบโชว์แล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง แล้วกดกระดิ่งข้างบนนะครับ